มาอีกหนึ่งข้อความนะครับ บอกว่าทุกวันนี้ก็ไม่เห็นเขาจะได้รับกรรมอะไร ทุกวันนี้ก็ยังแขวะเราอยู่ทุกวัน เขาไม่เคยสะทกสะท้านเลยว่าไปแย่งสามีคนอื่น แต่กลับรู้สึกภูมิใจเสียอีกว่าสามารถแย่งสามีคนอื่นได้ เขาอวดว่าเขาเก่งที่ทำให้สามีคนอื่นหลงได้ เขาเก่งเรื่องอย่างว่า เขาไม่เคยสำนึกผิด ไม่ได้ว่าแต่ฝ่ายหญิง เพราะฝ่ายชายก็เล่นด้วย ซึ่งฝ่ายหญิงก็รู้ว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว ก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับสามีคนอื่น ทั้งทั้งที่ตัวผู้หญิงเองก็มีสามีอยู่แล้ว ทุกวันนี้เขากลับมาแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ยังติดต่อกันอยู่ทั้งทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้มีแต่เขาคนเดียว ทุกวันนี้เราเลิกคิดมากแล้วอยู่กับลูกทำตัวให้มีความสุข เป็นความคิดที่ดีมากนะครับ เป็นการใช้ชีวิตที่ถูกต้องแล้ว ซึ่งเรื่องที่เจอนี้ก็วุ่นวายน่าดู เพราะว่าคนที่มาแย่งสามี ผู้หญิงคนนั้นก็มีสามีอยู่แล้ว ต่างคนต่างมีครอบครัวแต่ก็ยังประพฤตินอกกายนอกใจประพฤติผิดศีลข้อที่สาม ซึ่งเขาสามารถที่จะนอกกายนอกใจสามีของตัวเองได้ หรือสามีของเราเองก็ยังสามารถที่จะนอกกายนอกใจได้ เขาก็คงจะไม่เชื่อในเรื่องของกรรมดีกรรมชั่วอยู่แล้ว มีความเห็นผิดทั้งคู่ เพราะจริงๆแล้วนะครับ การที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยมันควรจะเป็นปกติก็คือเป็นผู้ที่คอยสำรวมระวังในเรื่องของการไปประพฤติผิดในกาม ซึ่งในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิด แต่เมื่อทำผิดไปแล้วก็ไม่เห็นโทษ ไม่กลับตัวกลับใจ แถมยังทำหนักกว่าเดิมด้วยบางคน การที่เขานอกใจสามีของเขา แน่นอนว่าเขาก็จะได้รับผลกรรมทั้งหนักและเบา และสามีของเราก็นอกใจไปอยู่ด้วยกันก็ได้รับผลวิบากทั้งหนักและเบาเช่นกัน วิบากกรรมอย่างเบาก็คือจะก่อเวรด้วยศัตรู ส่วนวิบากกรรมอย่างหนักทั้งคู่ก็เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่ทุกวันนี้เราเองอาจจะมองว่าเขาไม่เห็นจะได้รับกรรมอะไรเลย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ วิบากกรรมเนี่ยมันจะส่งผลทันควัน คือส่งผลเลย เขาอยู่ในสภาวะนั้นนั่นแหละคือกรรมที่เขาอยู่สามีเรานอกใจเขาก็อยู่กับกรรมนั้น ภรรยานอกใจสามีเขาก็อยู่ในกรรมนั้น ธาตุย่อมเข้ากันด้วยธาตุ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ธาตุไม่ดีก็ย่อมเจอธาตุไม่ดี คนดีก็ย่อมเจอคนดี เมื่อคนดีอยู่กับคนไม่ดีมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะธาตุมันเข้ากันไม่ได้ ดังนั้นเขาเองก็เป็นคนทุศีล สามีเราเองก็เป็นคนทุศีลจึงได้มาเจอกัน เขาก็อยู่ในกรรมนั้น ถามว่าเขามีความสุขไหม แน่นอนเขามีความสุข แต่ความสุขที่เขาได้มานั้นมันเป็นทุกข์ เขาไม่สามารถมองเห็นได้ และเราเองก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเขานั้นมีความทุกข์จริงหรือไม่ บางทีความสุขที่เราเห็น เขาอาจจะมีความทุกข์อย่างมากภายใน เพราะว่ากรรมของใครของมัน เขาสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใด เขาก็จะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้น เรามีหน้าที่คิดดี ทำดี พูดดี ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่ผูกเวร ไม่ผูกพยาบาท ส่วนเขาทำไม่ดี อันนั้นเป็นปัญหาของเขา เมื่อถึงเวลาวิบากกรรมมันก็จะส่งผลในเวลาต่อมาด้วย ยิ่งถ้าเขาเป็นคนชอบเบียดเบียนผู้อื่น คือชอบทำให้คนอื่นนั้นมีความทุกข์ อย่างเช่นเขาไปแย่งสามีของคนอื่นได้ แย่งภรรยาของคนอื่นได้ ก็เกิดความภูมิใจว่าสามารถที่จะไปแย่งสามีคนอื่นได้ แย่งภรรยาคนอื่นได้ เพื่อให้สามีหรือภรรยาที่ไปแย่งมาทำให้เขารู้สึกมีความทุกข์ เกิดความเสียอกเสียใจ เกิดความเจ็บปวด หรืออาจจะอวดอาจจะโชว์คนอื่น ที่สามารถไปแย่งสามีไปแย่งภรรยาของคนอื่นได้ การคิดการพูดการกระทำแบบนี้แน่นอนว่าเบียดเบียนทั้งตนเองด้วย เบียดเบียนทั้งผู้อื่นด้วย ก็จะมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบาก ซึ่งเขาอยู่ในก้อนกรรมที่มีความทุกข์อยู่แล้ว แต่เขาทำเป็นเหมือนไม่รู้ ทำเป็นเหมือนมีความสุข แต่จริงๆแล้วมันคือก้อนความทุกข์ เพราะสิ่งที่เขาได้มา สิ่งที่เขาครอบครองอยู่นั้น มันคือกาม มันคือความทุกข์ แต่เขาไม่รู้จักความเป็นจริงเท่านั้นเอง แต่วันใดวันหนึ่ง รูป เสียง กลิ่น รส หรือสัมผัสที่เขาเคยได้ มันเปลี่ยนแปลงไป เขาก็จะได้รับผลในเวลาต่อมา ได้รับผลกรรมที่เขาทำเอาไว้ ส่วนเรามีหน้าที่ไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาท เราพยายามสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ เขาจะโชว์จะอวด จะเก่งแค่ไหนก็เรื่องของเขา เพราะว่าสิ่งที่เขาอวดเขาโชว์นั้น มันเป็นสิ่งที่เป็นอกุศล มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับความเป็นมนุษย์ ดังนั้นเราเองกลับมาสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจของเรา เราเองไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาทคนรักของเรา และคนที่มาแย่งคนรักของเรา เราก็จะมีความสุขในปัจจุบันได้